สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม SAMURAI MAIDEN เราไปดูนะครับว่าเป็นเกมลักษณะไหนนะ เป็นเกมนินจาแน่นอนนะครับ เพราะเป็นซามูไร ซามูไรและนินจาอยู่ร่วมกัน แต่ดูจากหน้าปกเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเกมที่แบบว่าเป็นโมเอะโมเอะน่ารักน่ารักนะครับ นี่ เดี๋ยวรับของก่อนนะครับ โอ้โห เหมือนได้ของเพิ่มด้วยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห เพลงลุย เพลงลุยน่าดูเลยนะครับ เป็นจังหวะล็อกเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย มาจากนินจามาดูซามูไร
私、
ฉัน
どこにいるの？
อยู่ที่ไหนเนี่ย อ้าว
調律の巫女よ。
อันนี้นะครับเป็นเหมือนกับ
調律の巫女の末
จิตวิญญาณขององค์หญิงนะครับ อะไรเนี่ย
誰？
องค์หญิงฮาร์โมนีอย่างนั้นเหรอ
調律の
เธอกำลังพูดกับฉันอย่างนั้นเหรอ
巫女って。
魔王に会うのです。
เรากำลังจะไปพบกับไอ้นี่นะครับ จอมมารนะครับ Demon Lord
魔王？
ฮะ จอมมารอย่างนั้นเหรอ
その人に会って
เกิดอะไรขึ้น
どうすればいいの？
ทำไมฉันต้องไปพบกับจอมมารด้วยล่ะ
魔王に会い、そして。
เนี่ย เธอจะต้องพบกับ Demon Lord นะครับ จอมมารแล้วก็อะไรแล้วก็อะไร
そしてどうするの？
นาย เธอคือใคร
あなたは
ฉันไม่เข้าใจอาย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 าอายาโอ้โหนะเป็นตัวการ์ตูนน่ารักเลยนะครับเนี่ย
誰なの？
นี่คือเนื้อเรื่องของนางเอก หา อย่าบอกนะว่าโดนวาร์ปไปตรงนี้ ที่นี่มันที่ไหนกัน ทำไมไฟเต็มไปหมด แล้วนี่มันหิ่งห้อยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่หิ่งห้อย มันคือเปลวไฟ ดูนางเอกของเราจะน้ำตาไหลเอา
私は。
เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย
ここ、どこ？
สถานที่อย่างนี้มันคืออะไร
なんで私、こんなところにいるんだっけ？っ
แล้วฉันมาที่นี่ได้อย่างไร
ていうか火事？
ไฟ
消防車を呼ばなきゃ。
ฉันต้องเรียกใครมาช่วยแล้วล่ะ อย่างนี้ นี่ดูน้ำหน้า
圏外？
เฮ้ยไม่มีสัญญาณ
嘘でしょ？
ไม่มีทางโทรศัพท์มือถือก็ไม่มี
どうしよう。
นี่หมายความว่าตอนนี้ฉันจะทำอะไรได้เนี่ย อะ
ここにいたら焼け死んじゃう。
ฉันยังอยู่ตรงนี้แล้วก็
とにかく少しでも安全なところに移動しなきゃ。
ฉันต้องโดนไฟเผาตายแน่ๆเลย ฉันต้องหาใครสักคนแล้วล่ะ ที่มาช่วยฉันให้ปลอดภัยโดยด่วนเลยล่ะ
それにしても、なんでこんなことになってるのよ。
แล้ว
夢ならマジで今すぐ覚めてほしいんだけど。
ฉันจะออกจากที่นี่ยังไงกันล่ะ หรือว่าที่นี่มันคือความฝันจริงๆ แล้วก็ ฉันจงรีบตื่น
誰か、
เฮ้ย
いませんか？
ใครกันนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะช่วยหน่อย
止まれ
อยู่ตรงนั้นเลยเจ้าน้อยสาวน้อยนี่
よかった、人がいた。
สำเร็จ มีคนอยู่นี่จริงๆด้วย
いや、
โอเคเลยโอเคเลย
あんまり良くはないのか、この場合。
ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้วมีคนมาช่วยเราแล้วแต่เอ๊ะ
でもよかった。おじさん、早く逃げなきゃ。
คุณคะ
ここはまだ安全っぽいけど、時間の問題だよ。
ช่วย พาฉันออกจากที่นี่หน่อยได้ไหม
あっちはもう焼け崩れ始めてるの。
ฉันตอนรู้สึกมันไม่ปลอดภัยนะครับสถานที่นี้กำลังไหม้นะลุกไหม้เป็นไฟอยู่นะ
貴様、
เธอ
光秀の手の者か。
คือคนที่มิตสึฮิเดะส่งมาใช่ไหมเนี่ย
光秀さん？
นี่นางเอกเราชื่อซูอะไรเนี่ย
知り合いにはそんな名前の人
ซูมุกินะครับ มิตสึฮิเดะงั้นเหรอ
いないけど。
ฉันไม่รู้นะว่ามิตสึฮิเดะเขาเป็นใครอ่ะ
うん。
それより、どっちが出口か知ってる？
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ
一緒に逃げましょう。
ทางออกอยู่ตรงไหนกันน่ะ เราต้องออกจากที่นี่แล้วนะไม่งั้นโดนไฟคอกตายแน่นอนเลย
待て、
เดี๋ยวก่อนเงียบๆได้ไหมเนี่ย
静かにしろ。
え？
เหมือนเขาจะคิดอะไรนะ ผู้ชายคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ โอ้ทหารมาเพียบเลยนะครับ พวกมันเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย แยกย้ายกันค้นหาสถานที่แห่งนี้จากบนลงล่าง เราต้องหาเขาให้เจอหาใครอ่ะ โนบุนางะไงล่ะอ๋อหาโนบุนางะหรือว่าเมื่อกี้คือโนบุนางะนะครับ เก็บกวาดสถานที่นี้ให้หมด อย่าให้แม้แต่หินก้อนเดียวนะครับ หลบหนีออกไปได้โนบุนางะโอดะ เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดนะครับ เอาละฮะตอนนี้กำลังตามล่าโนบุนางะเมื่อกี้น่าจะเป็นโนบุนางะนะ ตัวเต็มไปด้วยเลือดอย่างนั้นเหรอ
何？あの人たち。誰かを探してるみたいだったけど。
อะไรกัน ทำไมผู้ชายพวกนั้น เหมือนเขาว่าเขากำลังหาใครอยู่
娘よ、
สาวน้อยเอ้ย
お前が光秀の手の者でないのなら、
ถ้าเธอไม่ใช่คนของมิซึฮิเดะแล้วก็
今出ていくのは得策ではない。
มันก็ไม่ต้องมา อะไรหรอก
どうして？
เราทำไมอย่างนั้นเหรอ
さっきの連中に殺されるから。
ถ้าเธอไม่ใช่คนพวกนั้นแล้วก็เธอโดนฆ่าคนผู้ชายพวกนั้นฆ่าอย่างแน่นอนอย่าเพิ่งโชว์ตัวไปล่ะ อย่าเพิ่งแสดงตัวนะครับ ฆ่าอย่างนั้นเหรอ
冗談もいい加減にしてよね、おじさん。
<laughs> เหมือนเขาบอกอะไรนะไม่เชื่อนะครับ แหมคุณ มาจ็อกกิ้งอะไรแถวนี้
それより、スマホ持ってたら貸してくれない？私のは電波が入らなくって。
ยังก็ตามขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมคะตอนมือถือฉันไม่มีสัญญาณเลยล่ะตอนเนี้ย
救急車？消防車？
รถพยาบาลก็ได้หรือไม่ก็รถดับเพลิง
何でもいいや、とにかく呼ばなきゃ。
เราต้องเรียกใครสักคนมาช่วยพวกเรานะคะ
スマホ？
โทรศัพท์เหรอ
意味がわからん。
เป็นอะไรที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
意味がわからないのはおじさんの方でしょ。
คุณพูดว่า
おじさんがここにいたいなら勝手にすればいいでしょ。
มันนอนเซนส์อย่างนั้นเหรอ
私、一人で逃げるけど文句ないよね。
ดูสิ ตอนนี้เราติดอยู่ในสถานที่แห่งนี้เห็นไหมแล้วเต็มไปด้วยไฟอ่ะเราออกไปจากสถานที่แห่งนี้ไม่ได้นะ
俺のせいでこんなことに巻き込まれたかと思えばこそ、
ฉันคิดว่าฉันได้เตือนเธอไปแล้วนะ
申し訳ないと思って教えたのだがな。
แต่ฉันก็ดูเหมือนว่าเธอจะลากฉันลงเหวไปอีกคนด้วยละสิเนี่ย
俺は別に構わん。
のこのこ出て行って切り殺されてこい。
โอเค งั้นออกไปซะแล้วเราจะต้องอันนี้นะครับ เหมือนว่าเราต้องพยายามกบดานนะครับ
いやいや。え？
ฮะ
おじさん、それマジで言ってるの？
ซีเรียสด้วยเลยเนี่ย เอาคือผู้ชายคนที่จะพาเราออกไปด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว โนบุนางะอยู่ตรงไหนกัน ฆ่าทุกคนที่เจอ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ฉันได้ยินมาว่าโนบุนางะนั้นเหมือนกับปีศาจ เขาไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนจับตัวประกันหรือเป็นตัวประกันอะไรได้หรอก ตอนนี้เราจะจับตายโนบุนางะแล้วนะครับ หาเขาให้เจอ โอ้โห
人のことを鬼だのなんだのと好き勝手言ってくれる。まあ、事実。
ได้ยินแล้วใช่ไหม
じゃあ、あの人たちが探してるのって、おじさんなの？
ตอนนี้นางเอกเรารู้เลยนะครับว่าคนที่เหล่าทหารตามอยู่นั้นคือโนบุนางะหรือคือคนชายคนนี้นี่เอง
そうだ。
ใช่แล้ว เขาตามหาฉันเนี่ยแหละ
うん？
จริงเหรอ
あ、そういえば、おじさんの名前聞いてなかったよね。
จริงด้วย เธอนายยังไม่บอกชื่อฉันเลยนะ
人に名前を聞くときは自分から名乗るもの。
เขาบอกถ้าจะถามชื่อคนอื่นแล้วก็ช่วยบอกชื่อเธอก่อนดีกว่า
あ、私は玉織紬。
เออจริงด้วย ฉันคือซูมุกิ
見ての通り、ただのJK よ。
ทามาโอรินะครับ
おじさんは。
เป็นเด็กสาวนักเรียนธรรมดาธรรมดา เขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย โนบุนางะ หาโนบุนางะโอดะ ใครที่เอาหัวมันมาได้แล้วก็ท่านลอร์ดมิซูฮิเดะจะให้รางวัลเป็นอย่างงามเลยล่ะ
聞いての通り、
ก็อย่างที่ผู้ชายคนนั้น
俺は織田信長だ。
พูดนั่นแหละ ฉันคือโนบุนางะโอดะไงล่ะ
おじさん、
ฮะ
声が大きいって。
ทำเสียงเบาหน่อยสิ
だったら殺されちゃうんでしょ？
ถ้าพวกเขาได้ยินแล้วเขาฆ่าคุณแน่เลยนะ
雑兵の数が多くなってきた。少し減らすか。
เขาบอกว่าเป็นแค่ไอ้พวกแมงเม่าเล็กๆน้อยๆอยู่แถวนี้ เอาเป็นว่าเรากำจัดมันให้หมดเลยดีกว่า โอ้โห ถือดาบแล้ว
減らすって。
อะกำจัดอย่างนั้นเหรอ
娘、邪魔をするなよ。
อย่ามาขวางทางฉันล่ะเจ้าสาวน้อย
間違ってお前まで殺してしまっても、俺は責任を負わん。
เพราะว่าถ้าเธอเกิดเสียชีวิตขึ้นมามันคงจะกลายเป็นความผิดของฉันแล้วนะ
あの、
โอ้โนบุนางะท่าทางเป็นคนดีนะครับ
もしかして、本物の織田信長？
นี่ นายคือโนบุนางะโอดะจริงๆอย่างนั้นเหรอ
そう言った。
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ไม่เจอไม่เจอ ยังหาไม่เจอนะครับ โอ้โหต้องหาศพเขาให้เจอนะครับไม่ว่าจะโดนเผาแล้วหรือตามหรืออะไรก็ตามหรือ มีลมหายใจหรือไม่มีลมหายใจนะครับต้อง จับให้ได้ ตอนนี้ประตูทุกประตูทางออกทุกทางออกถูกบล็อกไว้หมดแล้วนะ ไม่มีทางที่โนบุนางะจะหลบหนีออกไปได้แน่นอน อย่างนั้นเขาก็ต้องอยู่ในปราสาทโทโนจินี่แหละตามล่าเขาให้ได้ แยกตัว ไปทางที่ตะวันออกดูสิ
ここって本能寺なの？
ฮะนี่คือโฮโนจิงั้นเหรอ ปราสาทโฮโนจินะครับ
そうだ。
ก็ใช่นะสิ
今日って
แต่ในปัจจุบันเดี๋ยวนะฉันจำได้ว่า
そうだ、思い出した。
หรือว่าวันนี้คือ
今日って天正10 年の6月2日？
วันที่ 21 มิถุนายนปีคริสตศักราช 1582 อย่างนั้นเหรอ
うん。
อืมใช่ เอาโดนย้อนเวลากลับมานะครับ
織田信長？
โนบุนางะโอดะ ฮโนจิ
本能寺？6月2日？
วันที่ 21 มิถุนายนเอ๋
もしかして私戦国時代に来ちゃったの？
หรือว่าตอนนี้อยู่ในยุคของเซนโกกุ ยุคล่มสลายของเซนโกกุนะ เอาละครับเราย้อนเวลากลับมานะครับในยุคนี้ ในเรื่องนะครับย้อนมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ย
ちょっと待ってよ。戦国時代？
ดีไม่เปลืองเวลาเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ないない、ありえないって。
นี่ยุคของเซนโกกุเป็นไปไม่ได้
ねえ信長さん、これってドッキリなんでしょ？
คล้ายๆอเจ้าเลยนะครับย้อนกลับมาแต่อเจ้ากลับมาในยุค
じゃなかったら夢よ。そうに違いないわ。
มาเจอท่านในนี่นะฮะคุณพี่นะฮะอันนี้มาเจอโนบุนางะ
落ち着け。
ใจเย็นใจเย็น
お前が何を言っているのかさっぱりわからん。
ฉันไม่เข้าใจคำพูดที่เธอพูดหรอกนะ
逆になんで信長さんは落ち着いていられるの？
ทำไมนายยังคงแบบดูสุขุมในเวลาอย่างนี้
マジで火事だし、あれでしょ、命を狙われてるんでしょ？
ตอนนี้เรากำลังโดนไฟล้อมนะ แล้วครับพวกเขาก็พยายามที่จะฆ่านายด้วย
ジタバタしたところで始まらんだろう。
ก็ไม่มีอะไรที่มันจะแก้ไขไอ้วิกฤตการณ์ตรงนี้ได้นี่นะ
この程度の危機、今までいくらでも切り抜けてきた。
เราก็ต้องคิดนะครับต้องมีความสุขุมรอบคอบถูกแล้ว
いや、今こそジタバタしようよ。マジでやばいって。
แต่เวลานี้เป็นเวลาที่เราคงแพนิคนะแตกตื่นนะ
信長様。
ถ้าเราต้องพนักงาน
ん？
เอ๋
誰だ？
มีอะไรงั้นเหรอ ใครอะใครมาเสียงผู้หญิงนะครับ
よかった、
อุ้ยสวยนินจา
ご無事だったのですね。
โอ้ดีจังเลยพวกคุณปลอดภัย โอ้น่ารักด้วยนะครับนินจา
イオか。忍びが何の用だ？
โออิโยะนะครับ นี่เป็นเรื่องของนินจานะครับชิโนบินะ นี่อะไรนะแล้วนินจาชิโนบิมีธุระอะไรกับฉันเหรอนี่
急ぎ信長様にご報告したいことがあって
อิโยะนะครับ
参じました。
ฉันมาที่นี่เพราะจะบอกข่าวด่วนค่ะ
今、忍びって言った？忍びって忍者のことだよね。
ชิโนบิคือนินจาใช่ไหม
この衣装もコスプレなの？
โอ้ย
よくできてるな。
ชุดนินจาอย่างนี้เหรอ
めっちゃ可愛いし。
ดูดีมากเลยน่ารักมาก
こういうのどこで売ってるの？
ซื้อที่ไหนเหรอ บอกฉันหน่อยสิฉัน
それとも手作り？
หรือทำมันขึ้นด้วยตัวเอง
あ
เอ้ยคุณคือใครโอโดนชม
なたはどなたですか？
อิโยะโดนชมเลยเขินนะครับ
どうして信長様と一緒に。
คุณเป็นใครกันแล้วมาทำอะไรกับท่านลอร์ดโนบุนางะล่ะ
何？私がどうかした？
อะไรนะ มีอะไรที่ฉันพูดผิดไปเหรอก็เธอไปชมเขาว่าเขาเลยเขิน
ああ、調律の巫女様。
เอ๋ นี่มันองค์หญิงฮาร์โมนี
え？
ฮะ
調律の巫女？
องค์หญิงฮาร์โมนี อะไร
それ、なんだっけ？最近どこかで聞いたような。
อะไรล่ะ เหมือนฉันได้ยินชื่อนี้มาก่อนที่ไหนสักแห่งนะเนี่ย
間違いありません。調律の巫女様です。
มันไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกค่ะองค์หญิงฮาร์โมนีคุณคือองค์หญิงฮาร์โมนี
ああ、何？
อะไรนะ
どういうこと？
นี่เธอกำลังพูดอะไร กลับกลายเป็นว่าเราเป็นองค์หญิงนะครับ
いいよ。この者が誰か知っているのか？
อิโยะรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
わかるように順を追って説明を。
ลองอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
おじさまはちょっとどいていてくださる？私たちそっちの女の子に用事があるの。
เอาละฮะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอีกสองคนปรากฏตัวขึ้นมาแล้วครับน่ารักทั้งสองคนเลยนะฮะเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงล่ะชายแก่ ทำไมถึงพูดกับ
あがね
สาวสวยอย่างนั้น
さん、そのお方は織田信長様ですよ。そんな失礼な。
ฮากาเนะนะครับ นี่กำลังพูดกับท่านโนบุนางะโอดะอยู่นะ
この男が誰だろうが、
เขาบอกฉันไม่แคร์หรอกว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
わらわたちには関係ないのでな。なんだか大変。
小耳さん
เอาละ โคมิมิ
も信長様を怒らせるようなことは控えてください。天下布武の織田信長
อย่าทำให้ลอร์ดโนบุนางะโกรธอ่ะ
様ですよ。
นี่คือลอร์ดโนบุนางะโอดะนะครับ ที่ควบคุมอะไรนะที่เป็นไอ้นี่นะครอบคลุมดินแดนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นพระราชานะ
知らん。で、本当にその娘が調律の巫女なのか？
อย่างไงก็ตาม ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือองค์หญิงฮาร์โมนีจริงๆสินะ
はい、間違いありません。
เออใช่
お告げで見た通りの姿をしてらっしゃいますから。
ฉันอาจจะดูเหมือนเท่านั้นนะครับแต่จะไม่ใช่นะ
ふん、
แย่แล้ว
これがなあ。
えい、静かにしろ。
อยู่ได้แล้ว
これでは何が何だかわけがわからん。
เอาละครับเริ่มนั่นแล้วเริ่มโมโหแล้วครับ
申し訳ありません。
<laughs> ขอโทษค่ะขอโทษ
俺に報告があると言ったな。
เริ่มโมโหแล้ว เธอบอกว่าเธอมีข่าวมาสำหรับให้ฉันใช่ไหม
わかるように順を追って説明しろ。
ลองอธิบายมาให้ฉันฟังสิเริ่มแต่เริ่มต้นเลย
私もそれ聞きたい。
ฉันก็ต้องการรู้เหมือนกัน
はい。
ได้
いいよちゃん、そこまでよ。事情を説明してる暇はないみたい。
อีโยะรอก่อนนะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะอธิบายอะไร
いかん。いつの間にかすっかり義害に取り囲まれておる。
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังโดนล้อมโดยโอโดเกไกนะฮะ
長々と話しすぎたか。
ตอนนี้เราพูดมากไปแล้วด้วยโอโดเกไกมันคืออะไรกัน
意外？何それ？
あれを見ろ。
ลองดูแล้วกัน โอโดเกไกคืออะไรอ่ะ อุ้ยนี่มันเสียงอะไรกัน
魂を失った亡者の慣れの果てだ。
อ๋อเป็นพวกศพนะครับฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ
生者を見れば
ร่างไร้วิญญาณนะ
見境なく襲いかかり、命を貪る。
อ๋อเป็นร่างไร้วิญญาณนะครับ ที่ขึ้นมา น่าจะมีพวกปีศาจขึ้นมา โอโดเกไก
光秀の兵か。
นี่มันพวกทหารของมิตสึฮิเดะนี่นะ
ついにここまで追ってきたか。
ดูเหมือนว่าเขาจะหาฉันเจอแล้วนะเนี่ย
信長様、
ท่านหลอดโนบุนางะ
勝手ながら信長様の所蔵から
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
魔を払う力があるという刀をお持ちいたしました。
จะได้นำดาบของคุณมาด้วย
どうぞこれを。
นี่นะครับ เป็นซึ่งดาบอันนี้เป็นพลังของพวกไอ้นี่นะครับ Demon Exorcist เป่าปลุกผีได้งั้นเหรอ โอ้ดาบฟ้าฟื้น
それは
เอามา
この娘にくれてやれ。
แล้วเอาดาบมาให้ฉันสิ
見れば丸腰のようだ。俺は。
ซัมมอนจินะครับ ดาบซัมมอนจิมา
わかりました。
เข้าใจละ
では調律の巫女様、
โอหญิงฮาร์โมนี
どうぞ。
ใช้นี่นะคะ ฮะ ให้เราเหรอ
刀？
เดี๋ยวนะดาบเหรอ เดี๋ยวก่อน
これ
นี่ดาบจริงๆเหรอเนี่ย
真剣じゃない。
นี่เธอคิดว่าฉันจะใช้เจ้าดาบนี้ได้ด้วยเหรอ
使えってこんなものどうしろっていうのよ。
死にたくなければ戦うしかあるまい。
เขาบอกว่านะครับเธอต้องใช้มันนะ
自分の命は自分で守れ。
ถ้าเธอยังไม่อยากตายแล้วก็นะ ปกป้องตัวเองด้วยชีวิตแล้วกัน <laughs> โอ้โห
そんな。
ปกป้องมันด้วยชีวิต
俺は
เอามันมาป้องชีวิตตัวเอง
こんなところで死ぬわけにはいかんのだ。
ฉันก็ไม่อนุญาตให้ตัวเองต้องตายอยู่ที่นี่หรอก
戦うのなら
ถ้าเธอต้องการจะสู้ก็ตามฉันมา
俺の後についてこい。
แล้วไปด้วยกัน โอ้ งั้นตายแน่นะครับ
ちょっと待ってよ。
ตัวละครสวยนะครับเกมนี้
あんなのと戦うなんて無理だって。
เดี๋ยวรอก่อนฉันสู้ไม่เป็นนะเนี่ย
危ない、巫女様。
ระวังองค์หญิง อุ๊ย
こんなの。
เอาแล้วนะฮะ เดี๋ยว
そうよ。だからお願い。今は戦って。
เขาบอกให้สู้แล้วนะครับ ตอนนี้
後でちゃんと説明するから。
เราจะอธิบายทุกๆอย่างทีหลังละกัน อู้ผู้หญิงคนนี้แขนข้างจะเป็นเหล็กนะเนี่ย น่าจะแขนขาด
迷っている暇はないぞ。腹をくくれ。
มีเวลาคิดแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆ นี่เอาละ ลุยแล้วนะครับ ต้องสู้แล้ว
でも大丈夫です。
แต่จะสู้ยังไงล่ะ
これから戦い方をお教えします。それに。
เอาแล้วนะครับ สู้แล้วคนนี้สู้แล้ว ฉากเริ่มต้นนะครับ เรียบร้อยจบแล้ว น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นฉากในการต่อสู้แล้วนะครับ บทที่1 ฉันเป็นแค่ผู้หญิงนะ เด็กผู้หญิงนะ นี่ ได้ดาบแล้ว นี่
行くよ。
กดยังไงอะ มา
と、や。
อ๋อ อย่างนี้ นี่ อ๋อ นี่ครับ บอกแล้วครับ Light Heavy Run Jump โอเค Confirm ครับ หลบ R1 หลบ โอเค
刀で敵を攻撃してみましょう。
หลบโอเค นี่
いいわね。
その調子だ。
โอ้ การควบคุมคล่องแคล่วมากครับใช้ได้ใช้ได้
いけ！
นี่คืออะไรอ๋อให้ช่วย ทางไหนอะ ทางนี้นะครับ โอ้โห กด O นะฮะ Activate Ninja อ๋อให้ช่วยได้
攻撃を与えて
เฮ้ย
ゲージを貯めましょう。
สวิตช์นินจาได้ด้วยอ๋อได้
私たちを切り替えてみましょう。
Upward Slash นะครับ
いつでも呼んでちょうだいね。
陰陽術を見せてやろう。
特大のお見舞いしてあげます。
เปลี่ยนนินจาก่อน นี่ โอ้โห เรียกเพื่อนมาช่วย โอ้การเคลื่อนไหวโอเคนะครับ การโดดโอเค
倒せたのだ。このまま進むのだ。
เดี๋ยวไปเอาของกันนะครับ เผื่อมีของ มีไหม
行き止まりだ。先を急ぐのだ。
Let's hurry นะครับต้องรีบแล้ว เดี๋ยวนะ
先を急ぐのだ。
การเคลื่อนไหวตัวละครใช้ได้เลยนะฮะ ตัว2ที super jump
行き止まりだ。
ไม่มี
先を急ぐのだ。
อยู่ด้านหน้านะครับ วิ่งไปเลย
鋼さん、お願い。
ปิดตัวละครปิดตัวละครแล้วนะ อะไรอ่ะ Display Ninja Skill นะครับ L1 อ๋อ L1 สี่เหลี่ยม L1 สามเหลี่ยม L1 วงกลม
しっかり見極めないと。小耳ちゃん。
衝突集
นี่
どうだ、しびれなさい。
กระแสไฟฟ้า นี่ อ๋อ
来剣射出。
อ๋อ ใช้เพื่อนเราใช้ ninja skill ได้
通れるようになったわ。
อ๋อโอเย
このまま進むわよ。
มาแล้วครับงานนี้ มาแล้วจ้า บอสครับบอส เจอบอสเจอบอส
信長さん、どこまで先に行っちゃったの？
ตอนนี้ท่านนูนะไปไกลขนาดไหนแล้วเนี่ย
俺の後についてこい、だなんて言って、
เขาบอกให้เราตามพวกเขาไป แล้วก็ทิ้งเราไว้ข้างหลัง
私たち、おい。
อ้าว
信長様はいつも先陣を切って戦に飛び込むお方ですから。
ก็เพราะท่านโนบุนางะเนี่ยอยู่ในสนามรบตลอดเวลาไงล่ะ ก็เลยเก่งนะครับ
ああ、夢なら早く覚めてほしい。
ฉันคิดว่าฉันควรจะตื่นจากฝันสักนี้สักทีนะครับ
でも、あちこちすりむいたのは普通に痛いし、
บางทีฉันอาจจะหยิกตัวเองให้เจ็บนะ แล้วบางทีอาจจะตื่นจากฝันนี้ก็ได้
やっぱり夢じゃない？
静かに。
เงียบๆหน่อยนะ แล้วมองตรงนั้นสิ บอสเห็นบอสไหมเนี่ย
あの人、これまで相手してきた骸骨の人たちより
นั่นมันโครงกระดูกยักษ์ไม่ใช่เหรอดูแข็งแกร่งมากกว่าที่เราเคยสู้มาเลยเนี่ยนั่นน่ะ
ずっと強そう。
他の義骸と違って、あそこから動く気配がないな。
ใช่ ฉันคิดว่านั่นคงไม่ใช่โอโดเกไกธรรมดาแล้วล่ะ
あれを倒さねば、先には進めなさそうだ。
ต้องระมัดระวังดีๆแล้วครับ
はい？
ฮะ
いや、無理で。
เป็นไปไม่ได้
お主、調律の巫女なのだろう。
เด็กก็ตามเธอคือเจ้าหญิงฮาร์โมนีไม่ใช่เหรอ
あれくらい倒せなくてどうする。
อย่าบอกนะว่าเธอจะแพ้ไอ้เจ้าโครงกระดูกแบบนั้น
またその巫女の話になるの？仮に私がその調律の巫女ってやつだったとしても、無理なものは無理だってば。
เอาแล้ว
でもあれを倒さないと
ว่ายังไงเราก็ต้องต่อสู้และเดินทางต่อ
奥へは進め。
なるほど。
ไปนะ เอาแล้วนะครับ
私の話聞いてた？それに、立ってるだけの人に。
何度も言うが、あれは人ではない。
บอกอีกทีนะว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเธอเนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์นะ
義骸といって、生きたいという欲望に操られているだけの人形だ。
มันคือโอโดเกไก นะครับ ซึ่งเป็นลูกสมุนนะครับ ที่โดนไอ้นี่นะครับ นั่นจอมมาร
近づかなければ襲ってこないんでしょ？
ควบคุมอยู่ ไปลุยเลย
残念だけど。
だよね。そう言うと思った。
そうは言ってもミコさん、なかなか強いじゃない。
そう？剣術はちっちゃい頃から仕込まれてたから、
เขาบอกว่า เขาเคยอ๋อนางเอกเราเคยเรียนดาบมาก่อนนะครับตอนที่เป็นเด็กนะ
実はちょっとだけ自信があったりするんだけど。
โอเค มีน่าเลยใช้ดาบได้นะครับ
強いのはおそらく奥に控えてるあの一体だけよ。ミコさんを中心に私たち全員で戦えば勝機はあるわ。
鋼さんの言う通りです。
อากาเนะพูดถูก
巫女様が一緒なら必ず勝てます。
เขาบอกว่าถ้าองค์หญิงอยู่กับเราเราต้องสามารถทำได้แน่ส่วนว่าตัวจริงองค์หญิงเก่งมากเลยนะครับ
天才であるわらわもついていることだしな。
นะเพื่อนๆไว้วางใจองค์หญิงแล้วนะฮะ
みんな好き勝手言わないでよね。
はい。
เอาแล้ว
わかった。
ก็ได้ก็ได้ฉันจะสู้
わかったわよ。やればいいんでしょ。どうせや。
เอาแล้วนะครับ ทุกคนพูดให้กำลังใจจนสู้จนได้มา
いよと。
いけ！
นี่ ได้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 
敵が出現しました。
โอ้
あなたたちなんてちっとも怖くないんだから。
よーく相手の様子を見るのだ。
นี่เป็นไงแล้ว
なんだか様子がおかしいです。
โอ้โอ้ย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 
注意して、何か仕掛けてくる。
เอาพลังก่อนเอาพลังก่อน
やっとやっ
どうぞ。
พลังไฟฟ้า ลบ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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ย
衝突
นี่ไงแล้ว
周囲を警戒しましょう。
ฟันครับฟันฟันฟันรั่วฟันรั่ว
一網打尽。
もう少しで倒せそうなのに。
นี่ไงเล่า
真剣の扱い
โดนโดนเป็นไงล่ะโดน
めちゃ慣れてきたかも。
เรียบร้อยหมูมาก
まさか戦国時代に来ちゃうなんてね。
ชนะแล้วนะครับอ๋ออะไรเหรอกดถ่ายรูปจริงเด้ <laughs> ชนะปุ๊บถ่ายรูปอะบทที่1นะครับผ่านแล้วโอ้จับ S เลยก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้ว
今夜は年代物の潤滑油で
ตอนต่อไปนะครับ
祝杯をあげましょう。
ว่าจะเป็นยังไงครับขอบคุณและสวัสดีครับ